สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของไข่ขาวน้ำข้าวค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าไข่ขาวน้ำข้าวสามารถรักษาโรคไตเสื่อมได้ จริงๆแล้วนะคะ ไข่ขาวน้ำข้าวไม่ได้มีผลต่อการรักษาไตเสื่อมเลยค่ะ ในผู้ป่วยไตบางคนนะคะ มีไข่ขาวรั่วในปัสสาวะมาก คุณหมออาจจะแนะนำให้ทานไข่ขาวเพื่อทดแทนโปรตีนที่สูญเสียไปค่ะ เมื่อไข่ขาวรั่วออกมามากๆนะคะ ก็จะควบคุมปริมาณเลือดได้ไม่ดีค่ะ จะทำให้เกิดอาการบวมตามมา ส่วนของผลกระทบหรือโทษนะคะ ในผู้ป่วยไตระยะสามที่มีค่า อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีอาการบวมมากๆ ก็จะทำให้เกิดอาการบวมมากขึ้น เกลือแร่ต่ำ จนทำให้น้ำท่วมปอดตามมาได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในคลิปนี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามความรู้ใหม่ๆได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะ